สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านให้ฟังแล้วนะ คู่หูผู้ชนะ สำหรับวันนี้ก็มาต่อกันในตอนที่สี่ค่ะ ซึ่งเป็นตอนนินทากาเล บทที่สี่ นินทากาเล ปัจจุบันโลกต้องเผชิญกับปัญหามลภาวะด้านต่างๆมากมาย ทั้งด้านอากาศ น้ำ เสียง และอื่นๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากผลพวงของความเจริญด้านวัตถุ โลกยิ่งพัฒนาก้าวหน้าไปมากเท่าใด ปัญหามลภาวะก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นรุนแรงขึ้นเท่านั้น แต่ปัญหามลภาวะหนึ่งที่คงอยู่กับโลกมาช้านาน นับตั้งแต่เมื่อครั้งที่โลกยังอยู่ในสภาพล้าหลัง มาจนถึงโลกยุคข้อมูลข่าวสารในปัจจุบัน และไม่มีทีท่าว่าจะลดความเข้มข้นลงไป ปัญหามลภาวะนั้นคือ มลภาวะเสียงซุบซิบนินทา โลกกำลังระดมสติปัญญาวิทยาการจากทั่วทุกสารทิศเพื่อร่วมกันแก้ปัญหามลภาวะด้านต่างๆอย่างมุ่งมั่นและมีความหวัง แต่ปัญหามลภาวะเสียงซุบซิบนินทาดูเหมือนจะถูกละเลย และทางออกสำหรับปัญหานี้ก็ช่างเลือนลางเต็มที ทุกวันไม่ว่าเราจะอยู่แห่งใด หูของเราก็ยังไม่เคยว่างเว้นจากเสียงซุบซิบนินทา ทั้งในห้องเรียน ห้องน้ำ ในร้านเสริมสวย ในห้องนอน บนรถประจำทาง ในร้านอาหาร ในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งในงานเลี้ยงที่หรูหรา หากจะเปรียบหูของเราเป็นถังขยะ คงเต็มไปด้วยขยะแห่งเสียงซุบซิบนินทา ที่ต้องคอยเททิ้งอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และหากจะเปรียบหูของเราเป็นเหมือนท่อน้ำทิ้ง ก็คงจะอุดตันด้วยตะกอนแห่งเสียงซุบซิบนินทา ที่ต้องคอยตักทิ้งอยู่ทุกวันเช่นกัน คนบางคนพูดนินทามาก จนหากเราเอาคำพูดซุบซิบนินทาออกจากปากของเขาไปหมด เขาจะไม่ต่างอะไรกับคนใบ้ที่พูดไม่ได้เลยทีเดียว ลักษณะของคำพูดนินทา คือการพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นลับหลัง หรือสิ่งที่พูดถึงนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดจากการสรุปตีความเอาเอง หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องที่มีการพูดซุบซิบต่อๆกันมาหลายๆทอด จนรายละเอียดต่างๆของเรื่องถูกขยายความแต่งแต้มสีสันจนเกินเลยไปสุดกู่ก็เป็นได้ มีคนกล่าวไว้ว่าคำนินทาเหมือนลูกโป่ง มันพองโตขึ้นทุกครั้งจากปากหนึ่งสู่ปากหนึ่ง การนินทามักจะเกิดขึ้นจากคนที่ฟังมาแล้วเล่าต่อ คนเล่าต่อก็มักจะเป็นผู้เพิ่มเติมสีสันเข้าไป เพื่อให้ฟังดูน่าสนใจ น่าฟังยิ่งขึ้น ดังนั้นส่วนใหญ่ของคำนินทาจึงเป็นเรื่องไร้แก่นสาร ปราศจากมูลความจริง และไม่มีค่าคู่ควรที่เราจะเปิดหูรับฟัง เพราะหูของเราไม่ใช่ถังขยะที่จะคอยเปิดรับขยะจากปากของคนรอบข้าง และถึงแม้ว่าคำซุบซิบนินทานั้นจะเป็นเรื่องจริง มันก็ไม่มีค่าคู่ควรที่จะเปิดรับฟังอยู่นั่นเอง เพราะฟังแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรา เนื่องจากเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ทั้งยังเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้ตกเป็นเป้านินทา ทำให้เป็นที่เข้าใจผิดและอาจถูกดูหมิ่นได้ และเมื่อผู้ถูกนินทาได้ยิน เขาย่อมต้องเสียความรู้สึกและขุ่นเคืองใจเป็นธรรมดา สาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการพูดนินทา คือความริษยา ดังที่มีคนกล่าวไว้ว่า ความริษยาคือมารดาของการนินทา เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่า เก่งกว่า สวยกว่า หล่อกว่า รวยกว่า ก้าวหน้ากว่า บางคนก็เกิดความริษยาขึ้นมาในใจ จึงอดไม่ได้ที่จะพยายามจับจ้องมองหาข้อบกพร่อง หรือเรื่องไม่ดีของคนอื่น เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการซุบซิบนินทา เช่น ถ้าเห็นเขารวยกว่า ก็อาจจะพูดลับหลังว่า สงสัยจะโกงเขามา เห็นใครสวยกว่า ก็อาจจะซุบซิบว่ารับรองต้องไปเสริมจมูกมาเป็นแน่ สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งของการซุบซิบนินทาคือ ธรรมชาติบางอย่างของมนุษย์ กล่าวคือ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะชอบรับรู้ เห็น พูด และฟังถึงเรื่องร้ายๆ เรื่องเสียหายของคนอื่นมากกว่าเรื่องดีๆ จะเห็นได้ว่าหนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายสูงในประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยของเราด้วย มักจะเป็นหนังสือพิมพ์ประเภทประชานิยม ที่ชอบลงภาพและพาดหัวข่าวในเรื่องที่ร้ายๆ แม้ว่าการเอาชนะธรรมชาติของนิสัยที่ชอบพูดและฟังเรื่องร้ายๆของคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่เอาชนะได้ง่ายๆ แต่คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป หากเราตระหนักและมุ่งมั่นที่จะพิชิตมัน เริ่มต้นด้วยการตระหนักว่าคำพูดนินทาเป็นคำพูดที่ไม่ดี ไม่มีใครชอบถูกซุบซิบนินทา ไม่เว้นแม้แต่ตัวของเราเอง คนทั่วไปอาจจะชอบมองดูไฟไหม้บ้านคนอื่น เพราะรู้สึกตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ แต่รับรองได้ว่าไม่มีใครชอบมองดูไฟไหม้บ้านตัวเองเป็นแน่ ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วล่ะก็ เราคงลำบากใจไม่น้อยที่จะคิดนินทาผู้อื่น ถ้าหากทุกคนพร้อมใจกันปิดหูไม่รับฟังเสียงซุบซิบ ปากที่คอยนินทาก็จะค่อยๆฝ่อหายไปในที่สุด เพราะไม่รู้ว่าจะไปพูดให้ใครที่ไหนฟัง และถ้าหากทุกคนพร้อมใจกันเปลี่ยนท่าที ไม่พูดนินทาคนอื่นอีกต่อไป โลกทั้งโลกก็จะปลอดจากมลภาวะเสียงซุบซิบนินทา เป็นโลกที่น่าอยู่และน่าอภิรมย์ขึ้นอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามสำนักพิมพ์ Success Publishing กดหัวใจกดคอมเมนต์ และส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ